เอานอนไว้ เอาหนังเอานอนไว้นั่นล่ะให้ดินมัน คันขาดธาตุดินแล้วยาก บ่แข็งแรง
บรรยากาศงานศพของพ่อใหญ่ตุงวันนี้
ลูกเขมรไปตัดอ้อยเขาก็ตัดอ้อย
พอกัน ตอนแรงๆ
เขาเอากิ้งเกือกอยู่ที่ดินคือนกคุ้มนี่
งานศพพ่อใหญ่ตุงเราเสียโตมื้อเช้านี่
โอ้ยแล่นหัน แล่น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 อีน้อยเขาเขาก็บ่เจ็บบ่ไข้
เสียตัวเมื่อเช้านี่เป็นโรควูบพี่น้องญาติโยมเอาบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง
คันอยู่แต่ปูนหลายมันก็ดูดนี่
ข้างหลังกล้อง
นอนปูนหลายนี่ก็ดูด
มันเสียตัว
เหลืองขี้มักเหลืองกิน
งานศพของ คนเฮานี่บาดสิไปก็ไปง่ายๆพี่น้องญาติโยมเอ้ยนี่
ลูกเทวดาเลี้ยงยากคนคนเก่ามาเกิดเลี้ยงยาก
ทำความดีไว้เขาว่า
เออเลี้ยงง่าย
การเจ็บการเป็นนี่แขนคอทุกบาดย่างเขาว่า
เทวดาน้อยยาก
ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นหน้าจังว่ายังเขาว่า
หายก็บ่ได้
นี่เป็นภาพบรรยากาศ
ปานใดแล้วมันสิบอกเลขแล้ว
งานศพของพ่อใหญ่ตุง
เออบอกเลย อ่า
เฮาเลือกบ่ได้
ลูกชายเทวดาเกิดมาแล้วได้บวช
เลือก ก็
เออสิสัวสำเร็จก็ได้บวชนะลูกชายเทวดา
อะไร
เออแม่นย้องเด้เออ เออธรรมดาเด้
ธรรมดาเลยนะ
เออ
ลูกชายเทวดาเฮ้ย
เออ
สวดมนต์แล้วพอดี
ประกาศประกาศ ถ้ามันหนาวจัดๆน่ะหนาวมีหมอกห้ามลงห้วยลงห้อง
อันตราย
ฮ้อนจัดหนาวจัดเดี๋ยวนี้หนาวจัดนี่คันลมผิดปกติ ลมแรงผิดปกติตื่นมาเช้ามาหมอกหลายห้ามลงห้วยลงห้อง คันถ้าว่าเราสิไปเฮ็ดงานแต่เช้านี่คันถ้ามันมีหมอก มีหมอกหลายอย่างหลายนี่
ยุติ
ขับรถนี่อย่าขับเร็วค่อยๆขับ ให้ระวังตัวนี้ ทางโค้งมันก็เฮ็ดให้ตรง อันตราย
เย็นคักนี่ขนาดล้างหน้าก็ยังจิ้วเข้าสมองเฮาพุ่นเลย
อสุรกาย
เย็นคัก
ถ้าว่าแบบอัน อันนั้นแหละอสุรกายนี่มันขึ้นมา
เป็นภาพบรรยากาศงานศพของพ่อใหญ่ตุง
บ่ใครก็บอกออกสองเจ็ดสอง นี่แหละเอาไปนี่แหละ เจ็ดสี่นี่แหละ
งานศพ
หนึ่งสี่สี่คนก็จุดธูปให้นะออกเคยเนาะสี่หนึ่งสี่วันนี้
ของพ่อใหญ่ตุง
เลขรถ
บรรยากาศ
สองเจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดสองรถผม เป็นสองเจ็ดเจ็ด นี่มากเลยนะ เปิดสอง เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดแต่แม้อยู่แต่แม้ผู้เต็มตีปัญหา ก็ใกล้อยู่สองเจ็ดเจ็ด นั่น ว่าไปเว้ากับชื่อรวดบัตรนะถ้ารับรวดเลยมื้อแรก
ตัวไหนเด้อ
สองทุ่ม เลขไม่
รวมตัวนิน รวมตัวสันข้าวเร็ว เพื่อสิคำเพื่อสิยางฮอด ผีประสาทเด้เพื่อสิยางฮอดเม่นนี่ ย่อยเลยเนาะตา นินใหญ่เด้สัตว์ <laughs> ว่าสันบ่ <laughs> แม่ขาวเด้ แม่ขาวสันแล้วบ่เขา ฮะแม่ขาวสันแล้วแล้วบ่เขา บรรยากาศ บวชเนตรนาไฟมาเนี่ยไป ทรงสการพ่อใหญ่ตุงไว้มั้ง
ซัปโปโรกันเด้อซัปโปโรกันเด้อ ซัปโปโร ซัปโปโรกัน
แบบนี้แหละอันไปคุมเน้นอยู่อันนั้นก็ได้แบบนี้แหละปู้ <laughs> ขนาดซ้ำนี่ยังซ้ำนี่นะ
ยังกับบูจาตีกันเลย มีไว้เพิ่น
คาถาบทได้ก็ เนเตอร์ถ้าบทได้ก็ Happy birthday to you
ตาย ซับพะโลบ่ได้บ่ได้สันแล้วบานนี่ เฮ็ดแนวใดน้อบาน เออ คันอยู่หมู่เจ้าซับซับบ่ได้หมู่เจ้าบ่ได้สันเด้
ตัดแล้วถึงซัปโปโรก็ได้เนาะ
ซับโปโลบ่ได้ก็เอามามาส่ง
ข้าวินิ
อาหารมัน
ตัวชาปะชันตาอย่าเลี้ยวเวิ้ง
มาคบกันแล้วก็เอา
ตัดก้อนถึงซัปโปโรก็ได้
เออ
นิมนต์กัน เอาเลยเอาเลยลุย
เอาแม่
เอายับมายับมา
เออเน้นหน้าไฟสันเขา ส่งรายการพ่อใหญ่ตุงไว้มื้อนี้คุณแม่ขาวอยู่
เข้ามาอีบ่มีพี่บ่เข้า
ที่เก็บภาพบรรยากาศมาให้ นี่นาไฟ บวชมื้อนี้ ไปส่ง รายการพ่อใหญ่กุลพ่อใหญ่ตุงมื้อนี้ มีผีประสาทอยู่โพนสว่างพุ่นล่ะติดบางโคกพุ่นล่ะไกลขนาด โทรหาเขาเขาบ่รับอยู่เด้อ นะ วันนี้มาส่งรายการพ่อใหญ่ตุงคนนี้ แดดมื้อนี้ญาติโยม กำลังสิเอา ร่างของพญาตุงขึ้นรถไปเม่มผีประสาท โพนสว่างพุ่นละ แดดขนาดได้มื้อนี้ ปานบ่แม่นปานบ่แม่นหน้าหนาวแล้ว แดดเหรอ อ่า กำลังจะเอา ร่างของ พญาตุงขึ้นรถ บรรยากาศ งาน ศพ ของพญาตุงมาพี่เด้อนี่เด้อ เอาห่มพี่เด้อ เขาเลื่อนรถมาพี่ก่อน เขาเลื่อนรถมา มาถ่ายอยู่ห่มนี่ ส่งการไปส่งพญาตุง มเนม ว่อน ลูกซองหานัดขึ้นเลย นี่จะเดินบ่เนี่ยมัน
ยังหารถอยู่นะครับ เอาคำหมากไปไว้ให้เรา
เราไม่มีเวลาเคี่ยวหรอกเขา สวดย้อนมุกอยู่ เราสวดย้อนมุกอยู่เราไม่มีเวลาเคี่ยว ร่างของนายตุงกำลังจะขึ้นรถจะเคลื่อนไปแล้ว
แต่บ้านเรามันมีการมันว่างเบิ่ง แต่พรใส่เอามาถอนรถโตดโอ้ย
กำลังจะเคลื่อนศพ เคลื่อนร่างของ พ่อใหญ่ตุง ไปเมมผีภาษาบ้านโพนสว่างโอ้ทางไปนี่ก็อุกทางไปแล้วมันสิลึกโอ้ซ้ำไปบางโคก
โอ้ยนี่นี่รถพรชัยนี่
ไปบางโคกคุณนั่นนี่
แต่ว่ายังหอดดงเย็นเลย
อย่ามาอย่ามาเนียนอย่ามา เนียนนะอย่ามา
เดี๋ยวกำให้ก็เพื่อ ตายตายมัน เดี๋ยวอย่าเผา
เออออกไปอยู่หนา อยู่หนา มาแล้วให้มาแล้วให้แม่ขาวเลื่อนมาอีกเพราะว่าทั้งละให้โยมเพราะว่ามันหลายเขายับมาอีกเขาที่ได้ยับไป แม่ขาวเลยเออลูกเป็นทั้งหนา บ่เป็นหยัง เพราะว่า บ่ โอ้ยพังแน่คันบ่ ไปอยู่หน้าพุ่น
รูปอยู่บ่
เออ ทางเรามีผู้ถ่ายรูปเขาก็จะถ่ายออกมา เดี๋ยวเขายังมางเชือกอยู่ เอารถไปส่งเขาเนี่ย เอายืนถ่าย
ยันซูนกัน เออได้
บรรยากาศงานศพ
เขาก็ไปซูนบ่ได้แม่ข้าวต้องมีแม่ออกมาครับมารับที่นี่
เอาหลังของคนมาฮอด
นายอุทัยจันทร์
แล้ว
นายกเทศมนตรีตำบลดงเย็นให้เกียรติเป็นประธานในพิธีลำดับที่สามเป็นการนำเรียน
การ
ประวัติของผู้
งานศพของพ่อใหญ่ตุงฮอดเมมมาส่งทการเพิ่น
ไว้อาลัยมอบ
ลงป่าแล้วรอสวดกำลังวิทยากรเพิ่นกำลังกล่าววางดอกไม้จันทน์ที่ว่าสวดซะก่อน
อดีตการผ่านไปไม่กลับหลังอนาคตก็ยังมาไม่ถึง
ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปไปเรื่อย
รองให้ซึ้ง
ๆจบ
คุณความดีมีหรือยังนะครับลำดับที่หนึ่งนะครับ
บรรยากาศ
เป็นพิธีการทางศาสนาสวดมาติกาบังสุกุลด้วยผ้าภูษาโดยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขออนุญาตนำท่านผู้มีเกียรติเข้าสู่พิธีการทางศาสนาขอกราบเรียนเชิญ
กำลังอ่านผู้ที่ไปว่างผ้าไตร
ทรงพลดีดวงพันธ์ญาติจาก
อยู่หน้าศพของยายตุง
ดีดวงพันธ์
ภาพบรรยากาศบ้านพระอาจารย์ได้ดี
นายบัวศรีดีดวงพันธ์ญาติ
มาถึงมาฮอดที่บางโคกเรือบางโคก
นายอุทัยญาติจากนาจารนายใจดีดวงพันธ์ญาติจากนาจารนายวีระเทพดีดวงพันธ์ญาติจากนาจาร
ฮ้อน
นายพลดีดวงพันธ์อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนาจาร
ยามตอนเช้าเป็นหนาว
นายจักร
ตอนเช้าเป็นหนาว
ญาติจากนาจาร
ซ้ายมากฮ้อนพี่น้องญาติโยมเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง
พ่อพรมาเสียงเพราะ
ลงคลิปพระอาจารย์
พ่อจันดีดวงพันธ์พลสว่าง
ชีวิต
พ่อสมคิดพิกุลศรี
คือกันบ่กับพี่น้องทางเรา
นายบุญพงษ์ดีดวงพันธ์
ภาพบรรยากาศ
นายสิงห์เสียงสองพลสว่างและนายเรียกดีดวงพันธ์พลสว่าง
จากน้อยก็ขึ้นว่างผ้าไตรว่างดอกจันทน์ไว้ไหม
มารับผ้า
จันทน์
จาก
ผู้ที่วิทยากรเพิ่นอ่านชื่อขึ้นไปว่างผ้าไปว่างผ้าอยู่หน้าศพของพ่อใหญ่ตุง
พ่อ
เป็นคนบรรณาจารย์
สมปอง
เพิ่นมาเป็นเคยอยู่คนสว่าง
ดีดวงพันธ์แสวงดีดวงพันธ์
อยู่คนสว่าง
พลดีดวงพันธ์ตัวดีดวงพันธ์บัวศรี
หลาย กำลังขึ้นไปว่างผ้าไตร
ประกายอุคำใจดีดวงพันธ์วีระเทพดีดวงพันธ์พลดีดวงพันธ์จับดีดวงพันธ์หวาดเทียนเท้าพรหมาเสียงเพราะจันดีดวงพันธ์สมคิดพิกุลศรี
เป็น
บุญพงษ์
อยู่ในที่ก็มี
สิงห์
ว่าทั้งโอ้พระอาจารย์บ่ได้
พ่อเรียกดีดวงพันธ์
บ่ได้มีโอกาสไปถ่ายให้พี่น้อง
วางผ้าเสร็จกลับไปนั่งที่รับรองที่เดิมนะครับ
บรรยากาศ แล้วก็พระอาจารย์ก็ขึ้นไป
มันอยู่นี่ครับ
สักว่าง
ให้พากันสร้างการกุศลเอาไว้แน่สะสมบุญเพื่อน้อยน้ำสิได้ดอกเพิ่นฟ้า อุปมาคือดังฟันแห่ไว้ส่งไปที่แค้นทา ถึงเมื่อยามท่วมน้ำก็ไปได้ดังหวังก็ไปได้ดังหวังดอกเอ้ยนะครับ ครับชุดที่หนึ่งนะครับตามรายชื่อรายนามที่ทางเจ้าภาพ
โอ้อยู่ตามห่มตามหยังมันแดดพี่น้องญาติโยม
ได้นำส่งให้กับผมที่แสดงในวันนี้ได้นำเรียนนะครับ
แดด แดดหลายก็บ่ไหว อ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์จะถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง บรรยากาศ อาจารย์วานขึ้นล่างหน้าศพเราก็วางลงไม้จันทร์ ทางพี่บ่มาเลย โอ้ คน คนแสนหาลงแล้ว คนแสนหาลงแล้วพี่น้องญาติโยม บรรยากาศ นี่ล่ะตอนมันม่วนพี่น้องญาติโยมมางานศพ ได้จักบาท ฮะ โอ้ เอาสิ ได้จักบาท โอ้สังกะรีเฮาก็มา ฮะ สิ จักมือมาเอา เอาไปดังไฟเฮา ขึ้นล่างงานศพ เสร็จเรียบร้อยอ่ะพี่น้อง ตอนนี้ให้ญาติโยมเพิ่นขึ้นไปล่าง ญาติโยมเพิ่นขึ้นไปล่าง หน้าศพ ศพของพญาตุงก็เป็นอันที่ว่าเสร็จเรียบร้อย นะ ตุงไป ไอ้นั่นสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นละ ไปพุ่นละ เอาเตรียม ญาติโยมก็ทยอยทยอย <laughs> เอาล่ะเอาล่ะ บรรยากาศขึ้นล้างหน้าศพของพ่อใหญ่ตุง หลายพี่น้อง